ช่วยด้วย ช่วยเราด้วย ใครก็ได้ช่วยทีใครไม่ช่วยเป็นหมา
ฮะ
อัปราส
น้อง ฮะไอ้กัดโอ้ย
อักมัน ตายเงือบไปตายเงือบไปกันโอ้ย
เมียนมนุษย์ไอ้จุ้ยได้สเลงขโมยสเลงมนุษย์เต
เราจุยโอ้จุย
ช่วยช่วยไอ้เลือตาช่วยด้วยช่วยด้วย
เสียงใคร
ใครมึงช่วยตัวเองไปก่อน
ช่วยด้วย
ช่วยใคร อย่าปราศไอ้จุยใคร
ก็วิทาช่วยด้วยช่วยด้วยเนาะ
โอ้ ใคร เธออยู่ไหน
ค น
คน
คนอยู่ตราแต่ไอ้ตัวมือได้ฉันไปดูก่อน
คนไอ้ตัวมือ มีอยู่ตรงไหนจริงๆนี่นะ
เธออยู่ไหน
ฉันอยู่นี่
หากินมา ไอ้บ้าตัวนี้ไง
แต่อาแค่เบมกข้างไอ้ก็ตอบเอง
ลื่นนี่ลื่นเฮ้ย
ช่วยด้วย
นี่ นู่ระนา
ช่วยเราด้วย
ถามดูสิคนหรือผี
ไอ้ทำมอย
ยี่ มอยอุ้ย
ท่
อัตเนง
ช่วยเราที
าน อยู่ตรงไหน
คนหรือผี
คนหรือผี
ไม่ใช่ผี
ลงอกไปหน่อยไม่ใช่ผีแล้วเป็นอะไร
เปรต
นี่ โอ้เปรตอะมือ
อะไรเอ้ย
ฮะ
เป็นเกิดขโมยเด้
เกิดเปรต
แล้วอยู่ตรงไหนใครจะช่วยได้เป็นเปรต
อยู่ก้นเหวช่วยด้วย
บนเหว
เราเป็นคนช่วยด้วย
อยู่บนเหวใหญ่
อยู่ในเหวหรืออยู่บนเหว
เดี๋ยว อยู่ในรูเหวโม
อยู่ก้นเหวก้นเหว
โอ้ก้นเหว
ก้นเหว
ไอ้มึงไปเอาเถาวันตดมาไป
อะไรทวันตด
เวอร์พม
เฮ้ยเวอร์พอมน้องเตือนเลิงอ่ะ
อย่าทมไปกี่เลยนะ
เวอร์กำปมเนาะ
ยี่เวอร์ปมใหญ่เบียนู่ตัวโยโมนู่
เวอร์ทม
โยโม
ชอบไอ้ตะเดรมุรักตรสัน
ตัวมือ รอก่อนรอก่อนใจเย็น
ชอบไอ้ดะคอสั้นคอนระโบด
ๆว่าได้ทารโบไอ้กับมาสราบ
โดงบ้านเฮ้ย
ฮะ
ทวัน
โอ้
อ้าวเดี๋ยว1 2 3 ดึงพร้อมกันเด้อ
ช่วยไอ้เนี่ยเรือบมึงคนรับเด้อ ไอ้เรือบ
1 2 3ลง เคยเลย เห็นไหม
ดาวเทียมดาวเทียมดาวเทียมรองเท้าฟองน้ำชั้นดี ใช้นานเป็นปีใช้นานเป็นปีประหยัดน้ำมัน
รองเท้าดาวเทียมประหยัดน้ำมันไอ้เอ็งจริงอย่างน่ารองเท้าดาวเทียมประหยัดน้ำมัน
อ่ะตัวเด้งอ่ะ
เฮ้
อ่ะใบท่าลึง
น่าเห็นคนไหม
อ้าว
อ้าวทำไมเห็นแต่ดาวเทียม
ช่วยด้วย
สงสัยได้แต่คุณเท้า
<laughs> คุณเท้า
นี่ คุณอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงไหน
อยู่ก้นเหว
ก้นเฮวเฮวอ่ะใบนาจรูจะนับเลย
ลึกลงมาอีก
ตะกี้ไม่ถึงก้นเหวเหรอถึงนมเหวเหรอ
มันเวียมเม่นก้นเม่นนมจ้อ
โอ้ตรา
ตูดเหว
ตูดเหว อยู่ใกล้อะไร ชบโอ้นี่ทวัน
ไปเอาเถาวัลย์มาแต่จุยเวียเซนเดี๋ยวฉันช่วยเนอะใจเย็นๆจะทำขุนเขานางนอนเนาะ
เอาดง มึงไปอยู่ข้างบนไป
ไอ้ชอบแต่ข้างลือให้ไอ้ชอบข้างกรมดิ
เดี๋ยวกูจะอยู่ข้างล่างให้
โอ้ไอ้น้องเงือบมุนจุยจีนะมือ
เด้งแต่จ้าเฮ้ยก็จังเน่าแต่กระปัว
เวียกตะคลาเฮ้ยอะไรใจเย็นๆเนอะคุณเดี๋ยวฉันกำลังเอาเถาวัลย์ตดมาจุย ไอ้เขาไว้โซโล่ก็ได้แต่ก็เครียดตุบระมุบระมับ
กระบะตุกได้เธอประกันมาไปบุรีรัมย์ให้เธอ
อาคิกาบยิบตุ้ยไอ้อันแต่เงือบนะ
อาขนาด
จงบ้านประปวนไอ้นัวเอง
นี่พ่อพังนะเผาๆจ้ะ
เอาถึงยัง
อีกลงมาอีก
สงสัย ถึงยัง
ลงมาอีก
ทำไมถึงชาแท้เบอร์ไอ้ก็ดอลลื่นแล้ว
ดอลโอ้ยเนอะ
ฮะ
ดอลโอ้ย
ดอลโซ
กระบาลดอลเงยแต่อำขึ้นมอน้ำเลยครับ
เดี๋ยวกูจะลอง
ได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้วเนาะ
ถึงยังเดี๋ยวชักดูก่อนถ้าถึงบอก
เมียนชักเจ้า ดึงเลย
ระวังเด้อ 1 2 3โอ้
อึ้ม
โม อากบายเอ้ยตะปูอันตะปูอันติดถะและเจ้าของกรม
โอตะพวก โมเจือนโม
โม โม อายุฮัด
โอ้ จับพังไอ้จับโม
โอ้ ดิ่งเลิกอยากเจ๊ก็ดิ่งจอตู กุย อายุฮัด
นั่งก่อนนั่งก่อน
อะไร
ขอบใจท่านทั้งสองมากเลย
แต่เองไม่ชมโอ้ยเมียนโอ้ยยังนะ
ว่ากบายไอ้บรจึงไอ้ตุตี
โอ้
คิเรกว่ากูอีก
อามือมุกเองหนอมุกกีเอ๊ะ
โอ้นี่ อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยเนอะ นึกยังไงไปเล่นในรูเหวนี่
จะบ้าหรือไง
ฮะ
ใครก็ไปเล่นกัน
อ๋อก็เห็นอยู่ในก้นเหวเหนื่อยไหม
ก็เหนื่อย
ว่าแต่ท่านเป็นใครมายังไง
ไม่ได้กินข้าวหลายวันแล้วเนี่ยหิวข้าวด้วย
ไม่ได้กินข้าว ไปเก็บลูกหามากินสิ
อะไรลูกหา
แผลเป็นรั้ว
เฮ้ นี่เป็นลูกแต้วแล้วใครโอ้ลูกเต้าเราใคร
ลูกเต้าเราลูกเต้าเราใคร
ฉันไม่ใช่คนหรอก
ท่าน
ฮะ
ไม่ใช่คน
สุนัขบอก
สุนัขใหญ่เวีย
ก็ถ้าไม่ใช่คน
ไม่ใช่คนแล้วเป็นอะไร
ฉันเป็นผี
ไอ้กัดโอ้ย
เอาเขาแม่เขามึกขโมย อย่ามาหลอกมาหลอนฉันเลย ฉันกลัวแล้วไปนู่นุยแม่นานุ่มดะคออัน
เองให้นุ่มดักทุนเอง
ล้อเล่น
โอ้ล้อเล่น กูก็ว่าแล้ว
ผีอะไรจะมายืนคุยโดดได้
ถึงว่าจับดูก่อนคนตายตัวเย็นคนเป็นตัวอุ่น
เนี่ย
ตรงนี้ก็ยัง
ใช่ เฮ้ยตรงนี้
แข็งอยู่ยังไม่ตายดอก
มึงจับดูกูที
เฮ้ย
เพื่อเองเงือบไปเธอ
ทำไมตรงเย็นจังเนี่ย
อ๋อ ไอ้จะไปเลย
เงือบไปได้กระโดง
เฮ้ย นี่มึงตายตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ไอ้น้อง
ไอ้เงือบกะลาเอ้ย
เงือบเมนอะไรมุตสเวตมัด
อักบาย เมกดอเงือบ เอานี่เดี๋ยวเก็บเถาวัลย์ก่อน
เดี๋ยวกูเก็บไว้มึงถามดูดิ
เอาอย่างนี้ เราชื่อว่าโดง
เจ้าชื่อโด่งและอีกคนนึงล่ะ
ฉันชื่อว่ากระยง
กระยงขอบใจมากที่ช่วยข้าไว้
ว่าแต่ท่านเถอะ ชื่อเสียงเรียงนามว่าอะไรทำไมจู่ๆถึงมาอยู่ในนี้ได้มันเป็นชนังใดชนังควัน
พูดแล้วก็น่าเจ็บใจ เราไม่ใช่คนธรรมดาเราคือเจ้าเราชื่อว่าแสงทอง
เจ้าแสงทอง
ใช่
กุยขังกรองจะได้กี่กอดสดาย
เหมือนเรา
มึงอะไร
อ๋อท่านเป็น
ก็ไม่ใช่ไพร่สามัญชนธรรมดา เราเป็นเด็กวัด
ยู
นี่เป็นราชโอรส
ใช่
ถวายบังคมพระเจ้าข้าพระองค์ แล้วทำไมจู่ๆเป็นถึงเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ถึงได้มาอยู่อย่างนี้มันเป็นอย่างไรหรือพระองค์ช่วยเจรจาหน่อยสิ
เราถูกทำร้ายมา
ใช่พระองค์
ถูกทำร้ายมา
และสิ่งที่เจ็บใจที่สุดคนที่ทำร้ายเรามันคือคนใกล้ตัวและคนที่เราไว้ใจ
เป็นทหาร
ใช่
บัดซบ
ใครมันช่างเลวปานนั้น
เลวระยำจริงๆ เป็นทหารคิดมักใหญ่ไฟสูงอยากจะเป็นเจ้าฟ้ามหากษัตริย์
ใช่
มันก็เลยก่อการคิดกบฏพระองค์ เลวมากอย่าให้ผมรู้นะว่ามันเป็นใครอยู่ไหน
เลว
ผมจัดการได้
สแง่เลย
แกช่วยได้ใช่ไหม
ผมช่วยได้ขนาดช่วยขึ้นจากเหวผมยังช่วยเลยขนาดตัวเองยังช่วยตัวเองได้
เก่งมาก ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยจับตัวมันได้แล้วก็เราไม่ฆ่าแค่มันคนเดียวจะฆ่าเจ็ดชั่วโคตรเลย
ครับ ใช่
เจ็ดชั่วโคตร
มีลูกฆ่าลูกมีหลานฆ่าหลานฆ่ามันให้หมด
ถือว่ามันเลว
มันเลว
ถ้าอย่างนั้น มันเป็นใครพระองค์
มันเชื่อฟ้าลั่น
ฟาลัน
ฟาลัน
ทำไม
โดงมึงจะไปไหน
รู้จักมันเหรอ
คือฟาลันมันพ่อผมเองครับ
ฮะ
พ่อมันพระองค์
พ่อไอ้ฟ้าแล้วเหรอ
เจ็ดชั่วโคตร
งั้นจับไปฆ่าเลย
โดง งั้นกูฆ่ามึงเลยนะ
เดี๋ยวพระองค์ อย่าเพิ่งฆ่าผมเลย ไอ้นิ้วไหนดีก็ตัดทิ้งไอ้ไหนนิ้วไม่ดีก็ตัดทิ้งไอ้นิ้วดีก็เอาไว้ไปเถอะ
ไม่ได้มีความคิดชั่วๆเหมือนพญาฟ้าลั่นใช่ไหม
ผมไม่เหมือนพ่อหรอกผมดีผมเพิ่งออกจากวัด
อ๋ออยู่วัด
กลับไว้ชีวิตผมเถอะ
ได้การรับการอบรมสั่งสอนมาจากหลวงพ่อเป็นอย่างดี
อย่างดีครับ
ไม่ดีหรอกพระองค์ฆ่าเลยไหมพระองค์
อย่าปราศรนี่โน
ฆ่าเลยพระองค์
มึงจะให้แต่กูตาย
มันไม่ใช่คนดีงั้นเหรอ
ไม่ใช่คนดี
ไม่ใช่คนดีงั้นเอาไปฆ่า
ฆ่าเลย
เฮ้ยอย่าฆ่าผมเลยเปลี่ยนอย่างอื่นเถอะครับอย่าให้ผมตายเลยถ้าผมตายแล้วผมนอนนะครับ
ฮะ
ถ้าตายผมนอนนะครับ
อันเนี้ยสระเนี่ยสระกี่จ้างตังเงือบ
อากใบจ้าลตะเปอะไรเฮอหมด
ไม่เป็นไร
ครับ
บุญคุณเราต้องทดแทนอยู่แล้ว
ทดแทน
โอ้โหโอ้โห
นี่เนาะแองรีบเต้นได้เมวเลยฮะ
จะแก อย่าพลาดหรอก
ความแค้นมันก็ต้องชำระ
ครับ
ถึงแม้จะเป็นพ่อลูกกันก็จริงแต่ว่านิสัยใจคอไม่เหมือนกัน
ครับ ไม่เหมือน
ใช่
ในเมื่อลูกเป็นคนดี
กัน ครับ
เราก็ต้องช่วย
ครับ
เหลือ
ครับ
เพราะฉะนั้นข้าจะรับเจ้าเป็นทหาร
ขอบคุณครับพระองค์
ลดโทษไหมพระองค์ เปลี่ยนมีข้อเปลี่ยนอะไรไหมพระองค์
ขอบคุณครับ เอาอย่างนี้พระองค์ ถ้าพระองค์ไม่มั่นใจในตัวผม ผมจะพาพระองค์ไปที่บ้านไปฆ่าฟ้าลั่นด้วยมือผมเองครับ
กล้าฆ่าเลยเหรอ
โอ้ขนาดวัวควายผมยังฆ่ามาแล้วแค่พ่อตัวนิดเดียว
ก็ได้
ผมจะนำพระองค์ไป
ถือว่าข้าให้โอกาสข้าก็อยากจะรู้เหมือนกัน ว่าแกจะฆ่าพ่อก็ได้เหรอ
งั้นพระองค์เสด็จตามผมมาเลยครับไป
ไป โอ้โหเสด็จตามมึงด้วย
แล้วจ้ะ โม่แล้วเอา
มาเจอน้องนางคนสวย รูปร่างสำรวยสวยจริง พี่อยากได้
ออกไปไกลๆเลยนะ
มาแอบอิง เพราะพี่ รักจริงคนเก๋ ทำไมล่ะจ๊ะ
อย่ามาแตะต้องตัวฉันนะ
ถ้าไม่สยบ เดี๋ยวเธอจะเศร้า จะกอดสีเสา เรือนเซ
ออกไปไกลๆเลยนะ
องค์หญิงระวังตัวนะพะยะค่ะองค์หญิง
ได
ทำไมล่ะจ๊ะ
้ฟังวาจา ปราศัย ไอ้พวกดาวร้ายในเรื่อง มาทำตัวเชื่อง ใจชั่ว ไม่มองเอาหัว ไอ้เฮ ถ้าหากไม่หลบ
ทำไมอะ
เดี๋ยวจะตบให้มอบ เพราะฉันไม่ชอบเสาสี โปรดฟังวจีแจกใจ อย่าทำนิสัย ร้อยเล่ห์ ถ้าหากไม่กลับ
ทำไมล่ะจ๊ะทำไม
เดี๋ยวจะสับให้ยุ่ย ยัดใส่ถุงปุ๋ยโอเค
โอ้โห
ออกไปไกลๆเลยนะ ระวังตัวด้วยนะทหาร
นิน
ยังจะมายิ้มใส่อีก
ถ้าแกไม่ลงเคมีแกไม่จนละฉันทำนะข้าวไม่ถึง100 ไร่ฉันได้ตั้ง100 ฝาเกียน
ได้ผลมากเม็ดข้าวสวยน้ำหนักดีประหยัดกว่าปุ๋ยเคมีที่ทดลองมาแล้วผมว่าดี
ใบใหญ่ใบหนาต้นใหญ่แล้วก็รากแข็งแรงนะครับดีจริงๆครับ
ไล่เทพคุณภาพขั้นเทพ
ชีวิตของเรา รู้เรื่อง ไม่เคยคุ้นเคือง ตัวข้า แถมมีน้องสาว
มาเลยจ้าพี่
ที่รักอุตสาห์ น้องสาวของข้า ไม่มางเมือง ไม่ให้มองสี ใจ เศร้า พี่อยากให้เรา ร่าเริง
แม่หญิงสาว ชาวป่า แม่อยู่กับนากับสวน ไม่มีเสน่ห์ สิ่งยั่วยวน ไม่ทำให้ชวนยงยัง ไม่มีโรงหนัง โรงดนตรี ไม่มี เวทีลีลาศ ไม่มีเกมรุก ที่ออกอากาศหรือตกเป็นทาสบนทาง ไม่มีทั้งรัก หรือเพลงบัม ไม่มี ระบำเต้นเล็บ หรือจะ เป็นที่เดินแบบให้ชายเขาแอบมายัง แม่อยู่บ้านนอกตอกไม้ไผ่ ที่เขา ไว้ใช้ ก็เพลิน อย่ากังวลไปเลยนะจ๊ะพี่
พี่กังวลเพียงเรื่องเดียว กลัวน้องสาวของพี่เนี่ย จะไม่สุขสบายเอาเวลาเมื่ออยู่กับพี่
คนเราน่ะ
ทำไมล่ะจ๊ะ
คนเราเลือกเกิดกันไม่ได้ ถ้าหากว่าคนเราเลือกเกิดกันมาได้ ก็ไม่มีใครอยากจะเกิดมาเป็นคนยากคนจน แต่ในเมื่อคนเราเกิดมาแล้วก็ต้องใช้ชีวิตบนฐานะของตัวเองฉันยังมีความสุขที่มีพี่ชายแสนดีอย่างพี่บุญพา
เอาเถอะน้องพี่ ตอนนี้เนี่ยถึงเราจะเป็นคนจนแต่เราก็มีศักดิ์ศรี เราก็มีทำอาชีพที่สุจริต เอาอย่างนี้ วันนี้ก็สายมากแล้ว พี่จะไปหาของป่าเพื่อเอาไปขายในเมือง เฮ้ยพวกเองทั้งสองคนน่ะ ได้อะไรกินข้าวกันวะวันนี้ ฮะ
ได้ช้อน
เตรียมกับข้าวแล้วใช่ไหม
ได้ช้อน จะบ้าหรือเปล่า
อ๋อเตรียมแล้ว
หมายถึงกับข้าว
เมื่อวานเรากินปลาทูทอด
วันนี้ล่ะ
แล้ววันนี้อ่ะ
วันนี้กินทอดปลาทู
โอ้โหเมนูใหม่ซะด้วย
พี่บุญพา
ว่าไงจ๊ะ
มีอะไรก็กินไปเถอะนะจ๊ะพี่เอาไว้เราลืมตาอ้าปากได้เราก็คอยกินของดีๆกัน
เอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าเกิดว่าพี่มีเงินครั้งคาใดเนี่ยมีเงินเยอะๆเลยเดี๋ยวจะพา น้องของพี่เนี่ยไปกิน KFC ไหม
จริงๆนะ
กิน MK ไหม
ถ้าอย่างนั้น รีบไปแล้วก็รีบมาฉันจะรออยู่ที่บ้านนะ
โอเคเดี๋ยวพี่จะรีบไปแล้วรีบมานะเอาอย่างนี้
โชคดีนะจ๊ะพี่
เวลาผู้ชายเนี่ยเดินมาจีบ
จ้ะ
อย่าไปคบนะ
อย่าไปคบ
ไอ้พวกผู้ชายพายเรือเนี่ย
ห้ามเฉพาะผู้ชายพายเรือใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ ห้ามผู้ชายทุกคนไม่ว่าจะเป็นขับรถเก๋งขับรถกระบะไม่ต้อง
อ๋อ จ้ะพี่ฉันสัญญาฉันจะอยู่บ้านทำหน้าที่เป็นแม่บ้านแม่เรือนเป็นน้องที่ดีของพี่นะจ๊ะ
โอเคละอยู่บ้านก็อย่าลืมนะปัดกวาดเช็ดถูบ้าง
จ้ะ
ไปกันเถอะพวกเรานี่ก็ได้เวลาแล้ว
ดูแลพี่บุญพาด้วยนะ
เดี๋ยวพี่ดูแลให้ ไปบุญพา
ถึงแม้ว่าจะไม่มีพ่อแม่ แต่ฉันก็ยังมีพี่บุญพา ที่เป็นเพื่อนคู่คิดแล้วก็ช่วยเหลือฉันมาลัย พี่ชายเรานะอายุอานามก็มากแล้ว ไม่ยอมมีครอบครัวก็เพราะว่าเป็นห่วงมาลัย ตอนนี้เนี่ยเราก็เดินมาไกลแล้ว ตัวของเราเองเนี่ยรู้สึกเหนื่อยมากๆแล้วก็กระหายน้ำมากๆเลย เดี๋ยวจะลองเรียกดูซะดีกว่า ว่าจะมีใครอยู่ข้างในหรือเปล่า คุณยายจ๋าคุณยาย
ตายแล้วไม่รู้เสียงใครมาเรียก ที่นี่ไม่มีคุณยายหรอกจ้า
ไม่มีคุณยายแล้วเนี่ย คุณป้าจ๋าคุณป้า
คุณป้าก็ไม่มี
คุณป้าก็ไม่มี คุณพี่จ๋าคุณพี
จ๋า ว่ายัง่ไง
จ๋าเร็วซะด้วยนะเนี่ย พอดีว่าฉันเนี่ยเดินหลงทางมา แล้วรู้สึกกระหายน้ำขอเข้าไปดื่มน้ำหน่อยจะได้ไหมจ๊ะ
ไม่เป็นไรหรอกจ้าถ้าไม่รังเกียจกระท่อมหลังนี้ก็เข้ามาก่อนเธอเดี๋ยวฉันจะไปหาน้ำหาท่ามาให้เธอดื่ม เธอใช่ไหม ที่บอกว่าหิวน้ำ
ใช่แล้วจ้ะ
ดูการแต่งเนื้อแต่งตัว ไม่เห็นเหมือนคนบ้านป่าผาดอนอย่างฉันเลย
ฉันจะบอกอะไรให้นะฉันเนี่ยไม่ใช่สามัญชนคนธรรมดา ฉันเป็นถึงเจ้าฟ้าพระมหากษัตริย์
เป็นถึงเจ้าฟ้าพระมหากษัตริย์
ใช่แล้ว
ขอพระทัยด้วยถ้าหากว่าหม่อมฉันมาลัยพูดสิ่งหนึ่งสิ่งใดกับฟ้าหญิงไปแล้วอย่าได้ถือโทษโกรธหม่อมฉันเลยนะเพคะ
ไม่เป็นไรหรอกจำอะไรลุกขึ้นเถอะ ฉันยังไม่ถือสาหรอก
ฟ้าหญิงเพคะหม่อมฉันดูแล้วฟ้าหญิงกำลังได้รับความเดือดร้อนมีอะไรให้หม่อมฉันช่วยไหมเพคะ
คือตอนนี้เนี่ยตัวหญิงเองพลัดพรากจากพี่ชาย
พัดภาคจากพี่ชาย
ใช่แล้ว
พี่ชายของฟ้าหญิงมีชื่อว่าอะไรเพคะ
พี่ชายของหญิงเองมีชื่อว่าแสงทอง
ราชบุตรแสงทอง
ใช่แล้ว
เอาอย่างนี้ก็แล้วกันถ้าหากว่าฟ้าหญิงไม่รังเกียจกระท่อมหลังนี้พอจะเป็นที่พักที่อาศัย สำหรับฟ้าหญิงได้หม่อมฉันมาลัยขออาสาติดตามหาพี่ชายของฟ้าหญิงกลับมาที่กระท่อมหลังนี้
จริงเหรอจ๊ะ
เพคะ
งั้นฉันขอบใจเธอมากมากๆเลยนะ
ไม่เป็นไรเพคะถ้าอย่างนั้นฟ้าหญิงรอหม่อมฉันที่นี่หม่อมฉันจะรีบไปรีบกลับดูแลพระวรกายดีๆนะเพคะ
ได้เลยจ้ะ
ไม่เคยมีความสุข เท่าวันนี้มาก่อน
เป็นไงบ้างพี่มีความสุขดีไหม
สามารถ ยึดเมืองมาได้ ตอนนี้ใครอยากได้อะไร ขอกับฟ้าลั่นได้
<laughs> พี่เนี่ยมีความสุขแต่ผมนี่ยังทุกข์อยู่เลย
ทุกเพราะสาเหตุอะไรวะ
พี่เนี่ยได้พระราชวังแต่ผมเนี่ยอยากได้น้องสาวผมเนี่ยอยากได้ อยากมีแฟนพี่
<laughs> อยากมีเมียว่างั้นเถอะ
จะทำยังไง นั่นแหละพี่
ไม่เป็นไร ถ้าน้องอยากได้อะไร เดี๋ยวพี่จะหาให้
จริงนะพี่
อากยง
โอ้ย
ถึงแล้วบ้านเรา
บ้านเราทำไมมันใหญ่กว่าแต่ก่อนวะเพื่อน
สงสัยเมื่อก่อนไม่ใหญ่ขนาดนี้
เออ
เดี๋ยวลองเรียกพ่อก่อน
เรียกดูสิ
อ้าว พ่อ สวัสดีครับ ไม่โอ้ยอ้าวสวัสดี
ไปไงมาไงเนี่ยฮะ
โอ้เดินมานี่แหละ โอ้ทำไมบ้านช่องห้องโหมันใหญ่โตขนาดนี้พ่อ
นึกว่าใคร
ใหญ่กว่าแต่ก่อน
ปกติหลายสิบปีไม่ได้กูไม่เคยที่จะนึกถึงมึง
โอ้โห
มือชุดประเพประพลาบยางกำแพงมามือ
แต่มึงกลับมาหากู
โอ้โห แต่งตัวผิดมนุษย์ผิดมนา
ใช่ใช่ มีเพชรประเพประ
นี่
ไอ้ยง
พลาบเหมือนเจดีย์เนาะ
ไอ้ยงนี่พ่อ
ตั้งแต่
พ่ออยู่นี่พ่ออยู่นี่
ดูเอาเอง
พ่อสวัสดีพ่อ
ไม่เป็นไรไหว้พระเถอะลูก
ตั้งแต่ลูกพ่อไปอยู่ภายในเมือง อยู่ภายในวัด
นี่
หน้ามึงนี่เหมือนเจ้าอาวาสขึ้นทุกวัน
เขาเรียกว่าคนหัวล้าน ผมมันเพ ไอ้พระอ้อมเจอพระอ้อมกัด
มาก็ดีแล้วอะ
เพราะ
เรื่องราวเก่าๆพ่อไม่ว่าถือว่าเราเป็นพ่อลูกกันสายเลือดมันตัดกันไม่ขาด
สบายดี
แต่วันนี้พ่อจะบอกให้
เอาทัดไปนับเหรอ
เป็นไงพ่อ
ดูเป็นไง
โอ้โหทำไมแต่งตัวสวยขนาดนี้แต่งตัวโอ้
เอ้า
เท่
เท่ไหม เพราะว่าพ่อ
เป็นไรพ่อโอ้โห
ไม่ได้อยู่แห่งหน้าด่านแล้ว
เอ้า แล้วพ่อ
ตอนนี้อยู่ภายในเมืองหลวง
เป็น
เพราะตอนนี้พ่อ เป็นจอมประมุขปกครองพื้นแผ่นดินนี้อย่างไงนะลูก
โว้
แสดงว่าพ่อเป็นสัตว์แล้ว
เป็นสัตว์กษัตริย์
จอมกษัตริย์
เฮ้ย
อ๋อ
กษัตริย์
กษัตริย์
เฮ้
เป็นองค์กษัตริย์แล้ว
มึงไม่อย่างเงี้ยกูถึงไม่ค่อยอยากจะคุยกับมึงอะ
โอ้
เอามือปั้ววะ
ถ้าเป็นองค์กษัตริย์ต้องได้กินแต่กับข้าวดี
ถูกต้อง
เอามือ
ๆโอ้
ปั้วแล้วก็ปลอกเอามือวะ
ใครเป็นใหญ่
เอากูเป็นใหญ่สิ
ใครเป็นโต
กูเป็นโตสิ <laughs> กูบัม
ใครเป็นเบิ้ม ใครเป็นหมา
กูมา
พี่อย่าไปคอยตามสิ
แล้ว นั่นเป็นด้วย
เออสิวะ
โอ้แต่งตัวดีมี
เอาอันเอาอัน
นี่
ภูมิฐาน
ลูกกู
แต่งตัวสกุลสถุนแท้
เฮ้ย พูดใหม่พูดใหม่พูดให้มันถูก
อ๋อแต่งตัวสกุล
เออ
โอ้คงได้กินอาหารดีๆแหละเนาะ
โอ้โหแน่นอนดูหุ่นสิ
ใครกินเป็ด
กู
ใครกินไก่ ใครกินหมู
<laughs> ก็ต้องกูสิวะ
ใครกินขี้
กู
จะเปลี่ยนอาหารเลยไงน้อง
LXI
พี่บอกลูกพี่เลย
เพราะ วันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะพ่อ
มาใครวะ
ระหว่างผมเดินทางมาสองคนไอ้กระยง ผมได้ยินเสียงคนร้องให้ช่วย
ถ้าแกไม่ลงแค่มีแกไม่จนละฉันทำนะข้าวไม่ถึง100 ไร่ฉันได้ตั้ง100 ฝาเกียน
ได้ผลมากเม็ดข้าวสวย น้ำหนักดี ประหยัดกว่าปุ๋ยเคมีที่ทดลองมาแล้วผมว่าดี
ใบใหญ่ ใบหนา ต้นใหญ่ แล้วก็รากแข็งแรงนะครับ ดีจริงๆครับ
ไล่เทพคุณภาพขั้นเทพ